แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร กับจัดไปเต็มคาราเบล
ฉันต้องไลฟ์ก่อนนะ
หนึ่งสองสาม ทำไม ผมบอกพร้อม พร้อมไหม
วันนี้มาร้องเรื่องอะไรคะ
ก็วันนี้มาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ ดำเนินคดีอาญากับพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองกับพวกนะครับรวมแล้วทั้งหมดเก้าคนนะ รวมทั้ง เลขาปปงด้วยนะครับซึ่งร่วมกันทุจริตแล้วก็ เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับ ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
ทุจริตยังไงยังไงอะคะ
ก็อย่างเช่นพลตำรวจตรีปิยพันธ์เนี่ยนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งในการเอื้อประโยชน์ในการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการของปปงนะครับโดยผิดกฎหมายนะ แล้วก็ตัวเองก็เป็นประธานประธานบอร์ดเนี่ยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากว่าในวาระการแต่งตั้งนะครับประธานบอร์ดเนี่ยมันต้องมีสิบห้าคนแต่วันที่มีการแต่งตั้งเนี่ยแอบมีการยัดไส้กันมี มีเจ้าหน้าที่เพียงแค่สิบสามคน นะครับตามกฎหมายผิดกฎหมายนะต้องเป็นสิบห้าคน นะ
หมายถึงว่าแต่งตั้งไม่ครบอย่างนี้เหรอ
ไม่ครบครับเพราะว่าท่านวรวิทย์เนี่ยท่านลาออกไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้มันเหลือสิบสี่คนแล้ววันนั้นก็มีจริงๆมีเพียงแค่สิบสามคนมีคนลาไปอีกคนหนึ่ง ก็เลยไม่ครบวาระในการแต่งตั้งแต่งตั้งไม่ได้ประธานบอร์ดล่ะ นะครับซึ่งเป็นการแต่งตั้งเถื่อนนะ ดังนั้นเนี่ย มีการแต่งตั้งท่านปิยพันธ์เนี่ยก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่แล้วเนี่ยยังมีการเอื้อประโยชน์นะครับในการแต่งตั้ง นะคนของตัวเองเนี่ยเข้ามา ในตำแหน่งของปปงนะครับ ในการทุจริตคอร์รัปชันนะครับโดยมีการเปิดอาคารชั้นสามนะ ให้กับทางกลุ่มคนจีนสีดำนะครับ นะแล้วก็พวกพนันออนไลน์เนี่ยเข้ามาเคลียร์ได้โดยเฉพาะกองกับการสอง กองคดีกองสองครับมีการปล่อยเงินอายัด ให้พนันออนไลน์ไปสองร้อยล้านบาทนะ ซึ่ง อันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีการปล่อยอายัดแล้วก็มีการเปลี่ยนคดีสน.ทุ่งมหาเมฆนะครับพนันออนไลน์จากกองหนึ่งเป็นกองสองนะครับ ก็มีการ เรียกรับผลประโยชน์ด้วยนะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเตรียมเอ่อพยานหลักฐานอะไรมาบ้างอะคะ
ก็วันนี้ก็เอาเอกสารแล้วก็พร้อมตัวพยานบุคคลนะครับที่อยู่ในหนังสือเนี่ยนะแล้วก็หลักฐานมายื่นให้ทางปปงไอ้ปปปนะครับให้ส่งไปที่ปปชนะ
พยานบุคคลที่ว่านี่เขามีมีความเกี่ยวข้องยังไงบ้าง
ก็เป็นบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารงานของพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมือง มาตลอดเวลาไม่ต่ำกว่าสี่ปีที่ผ่านมา รวมทั้งกับเลขาปปงก็คือนายเทพสุด้วยนะครับก็ร่วมกันทุจริตนะครับแล้วก็ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ มีรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีหลักฐานชัดเจน
เหตุเกิดขึ้นนานแล้วไหมคะที่ว่ามีการทุจริต
ก็มันต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยปิยพันธ์ปิงเมืองเป็นเลขาปปงมาจนถึงปัจจุบันนะครับนะก็ไปไม่น้อยกว่าสี่ปีนะครับโดยเฉพาะเดือนกันยาล่าสุดนี่นะปีหกห้าเนี่ย นะครับก่อนที่คุณชูวิทย์จะมาแถลงนั่นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด นะครับซึ่งเราก็มีหลักฐานว่า เอาชั้นสามเนี่ยของ ห้องเลขาปปงเนี่ยเป็นสถานบันเทิงนะโดยเอาพิตตี้อะไรเนี่ยขึ้นไปชงเหล้ากันแล้วก็มีการให้คนจีนเนี่ยเอาพวก อะไรไม่รู้อยู่ในลังมีพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยเอาขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสามทั้งหมดนะครับ เพราะว่าท่านปิยพันธ์เนี่ยชอบชอบเงินสดนะไม่ชอบเช็คนะ แล้วก็มีการปล่อยอายัดนะครับพนันออนไลน์เนี่ย ให้กับผู้ต้องหารายหนึ่งเนี่ยสองร้อยล้านบาทนะครับ แล้วก็มี การตั้งกรรมการสอบพวกทุจริตในภายในกรมอ่ะ ของปปงเนี่ยก็ปิยพันธ์ก็มีการเป่าคดี ในการช่วยเหลือแล้วก็คนที่ทำให้เครือข่ายของตัวเองรอดพ้นจากการถูกตั้งกรรมการสอบเนี่ยก็ให้รางวัลเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการ กองกองห้าอย่างเงี้ยนะ นะครับแล้วก็มีพวกการทุจริตเยอะมากในในในปปงเรื่องการยึดอายัดทรัพย์สินอะไรเงี้ยแล้วก็การให้ความร่วมมือกับข้าราชการหน่วยงานภายนอกเนี่ยก็ไม่ให้ความร่วมมือ นะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการนะครับจำนวนมาก
คุณอัจฉริยะได้เห็นเมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมความเคลื่อนไหวจากทางประธานปปงที่เขาได้มีการลาออกจากตำแหน่งมองยังไงบ้าง
จริงๆคือ ก็ แกรีบชิงลาออกอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆคือ เราก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะมีการไลฟ์สดนะครับแล้วก็จะหลักฐานมายื่นให้กับปปปอยู่แล้วในการดำเนินคดีอาญากับแกกับพวกอยู่แล้วจำนวนเก้าคนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ เป็นเครือข่ายเดียวกันนะแล้วก็คุมคุมกำลังเบ็ดเสร็จอะนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยคือจะเข้าข่ายในเรื่องของการเรียกเรียกรับสินบน ด้วยด้วยซ้ำไปนะ
ในส่วนของเลขาธิการปปงเราก็จะดำเนินการด้วยใช่ไหม
ก็ทั้งหมดนะครับนี่เรามีทั้งหมดเก้าคน ซึ่งเป็นคีย์แมนของกลุ่มของพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองที่แต่งตั้งมาแล้วก็มีการทุจริตกันมากมายในปปงนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคือประชาชนเนี่ยนะครับนอกจากตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ปปงที่ร้องเรามาแล้วเนี่ยนะครับประชาชนก็ได้รับความเสียหายจากการบริหารงานจัดการของปิยพันธ์ปิงเมืองเป็นอย่างมากนะครับเรื่องของการคืนอายัด นะครับในเรื่องของพวกแชร์ลูกโซ่ต่างๆเนี่ยที่มีเงินอยู่ที่ปปงเนี่ยนับแสนล้านบาทนะครับแล้วประชาชนก็ไม่ได้รับคืนอย่างเช่นแชร์น้ำมันตะเกียงหอมระเหยอย่างเงี้ยนะครับแชร์สหกรณ์ของจันทร์อย่างเงี้ย แชร์ต่างๆเหล่านี้มันมัน เป็นสิบปีแล้วยังไม่คืนให้กับผู้เสียหายเลย นะครับแล้วทำไมพวกพนันออนไลน์อย่างเงี้ยทำไมคุณถึงใช้อำนาจอะไรในการคืนเงินอย่างมีรายหนึ่งเนี่ยนะครับคืนให้สองร้อยล้านเนี่ย ขออนุญาตให้สองร้อยล้านอย่างเงี้ยมัน มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ แล้วจริงๆแล้วกองสองเนี่ยเป็นกองที่รับเคลียร์ทั้งนั้นเลย นะครับอย่างคดีของทุ่งมหาเมฆเนี่ยมีอยู่กองหนึ่ง ก็มีการวิ่งเต้นนะครับให้มาอยู่กองสองเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันทำไม่ได้ มันคนละพื้นที่กัน ซึ่งตัวผอ.ของกองหนึ่งก็อ้างว่าเป็นเพราะคุณปิยพันธ์กับเทพสุเนี่ยเป็นคนสั่งให้โอนจากกองหนึ่งมาเป็นกองสอง นะครับซึ่งเป็นคดีสำคัญนะครับมีการยึดทรัพย์จำนวนมหาศาลและผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนสำคัญด้วยคืออดีตนะครับ นายอำเภอสุไหงโกลกที่เกี่ยวพันกับการออกอาวุธใบอนุญาตปืนให้กับแซมเบดาโอที่นราธิวาสนะครับจำนวนสามสามกระบอกนะแล้วก็ยังพัวพันกับพนันออนไลน์ด้วยที่ถูกสน.ทุ่งมหาเมฆออกหมายจับนะครับคดีนี้เป็นคดีสำคัญระดับประเทศ มีการยึดทรัพย์สินได้จำนวนมากแล้วก็มีการวิ่งจากกองหนึ่งมาเป็นกองสองเนี่ยทำให้เห็นว่าปิยพันธ์ปิงเมืองเนี่ยนะครับกับเทพสูเนี่ย สอบในทางไม่สุจริต
พยานที่เราจะพามาเนี่ยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ในปปงหรือว่าเป็นข้างนอก
เป็นเจ้าหน้าที่ปปงเป็นหลัก นะครับปปงเป็นหลัก
แล้วเขาได้รับผลกระทบยังไงบ้างอะคะ
เขาก็รู้หมดว่ามีการทุจริตยังไงมีการเอาเงินไปซ่อนยังไงอย่างเช่นปิยพันธ์ปิงเมืองเนี่ยเขาแจ้งทรัพย์สินปปชเพียงแค่สิบสามล้านบาทเองโดยตัวเขาเองมีเงินสดสามล้านและภรรยามีสิบล้านนะครับแต่จริงๆอย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่ามีการไปซื้อบ้านที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็เป็นการแจ้งทรัพย์สินอันเป็นเท็จอยู่แล้วนะครับ
พยานกี่ปากคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ปปงที่จะ
ก็มีรายชื่อไม่น้อยกว่าสิบคนครับที่พร้อมมาเป็นพยานให้อยู่แล้วนะครับ
ทุกวันนี้เขายังเป็นพนักงานใน
ก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในปปง
แล้วเขาคือคนที่ร่วมส่งข้อมูลให้ทางคุณอัจฉริยะ
ให้ให้ให้เราด้วย
ทำไมเขาถึงเลือกให้คุณอัจฉริยะดำเนินการให้
จริงๆผมว่าเขาเขาก็ส่งให้คุณชูวิทย์ส่วนหนึ่งนะเท่าที่ผมทราบนะอาจจะถึงมือคุณชูวิทย์ส่วนหนึ่งแต่ของผมเนี่ยเขาส่งมาทั้งหมดสาม สามชุดนะครับ เนี่ยค่อนข้างที่มันแบบว่า มันเป็นเรื่องที่เราเคยเคยจับเจ้าหน้าที่ปปงทุจริตมาแล้วไงสมัย อ่าสมัยท่านเสนาประยุทธ์รัตน์เนี่ยนะครับเราก็ทำงานร่วมกันมาแล้วก็รู้อยู่ว่าคนกลุ่มนี้เรารู้จักมาเป็นไม่ต่ำกว่าห้าปีว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมยังไงอย่างคุณเทพสูเนี่ย ไม่เคยทำงานเป็นเลย สมัยเป็นผอกองคดีเนี่ย หน่วยกองเนี่ยคดีค้างอยู่ สี่พัน คดี แล้ววันนี้ไม่มีความรู้ความสามารถหรอก นะครับอาศัยว่า เป็นคนของปิยพันธ์ปิงเมืองอ่ะถึงได้เป็นเลขาปปง
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย